ครั้งอดีตกาลในกรุงพาราณสี มีประชาชนคับคั่ง ประกอบอาชีพกสิกรรม พาณิชกรรม และรับจ้างตามความถนัดของตน หญิงสาวคนหนึ่งเกิดในตระกูลยากจน ในหมู่บ้านใกล้ประตูเมืองนั้น เธอสวยและขยัน ช่วยบิดามารดาทำงานทั้งในบ้านนอกบ้าน วันหนึ่ง ขณะที่นางกำลังขยำดินเหนียว เพื่อนำไปฉาบทาฝาเรือนที่พักอาศัยอยู่นั้น พระปัจเจกพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง มีความต้องการดินเหนียวมาโบกฉาบเงื้อมผาที่พักอาศัย ท่านถือบาตรเสด็จไปตามลำดับ ผ่านมายังหมู่บ้านใกล้ประตูเมือง ได้ถือบาตรยืนอยู่ไม่ไกลจากหญิงสาวนั้น เมื่อเธอเห็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้วก็รู้ว่า ท่านมาบิณฑบาตดินเหนียว ความจริงนางเป็นคนมีศรัทธาในพระปัจเจกพุทธเจ้า แต่คงเป็นเพราะนางเหนื่อยจากการขุดและขยำดิน จึงรู้สึกหงุดหงิดรำคาญ จึงแสดงกิริยาไม่พอใจ พร้อมกับมองจ้องหน้าแล้วค้อนจนหน้าคว่ำ พลางพูดเป็นเชิงประชดประชันขึ้นว่า ท่านสมณะ เพียงแค่ดินเหนียวท่านก็ยังไม่ได้หรือ นางพูดจบก็ปั้นดินเหนียวก้อนใหญ่ใส่ลงในบาตรพระปัจเจกพุทธเจ้า ท่านได้รับดินเหนียวพอแก่ความต้องการแล้วเสด็จกลับยังที่พักอาศัย นางดำรงชีวิตอยู่ในอัตภาพนั้นจนสิ้นอายุขัย จุติจากอัตภาพนั้นแล้วไปบังเกิดในครอบครัวคนขัดสนยากจน ในหมู่บ้านใกล้ประตูเมืองพาราณสี นางเกิดมาพร้อมกับร่างกายพิการผิดปกติห้าประการคือ มือ เท้า ปาก นัยน์ตา และจมูก ไม่ได้ตั้งอยู่ในตำแหน่งเหมือนคนปกติทั่วไป นับว่านางมีความพิการขี้เหร่มาตั้งแต่เกิด เพราะกรรมที่นางจ้องดูด้วยความโกรธ และแสดงกิริยาไม่เหมาะสมต่อพระปัจเจกพุทธเจ้า ดังนั้นเพื่อนบ้านทั้งหลายจึงพากันเรียกนางว่า ปัญจปาปา แต่ด้วยอานิสงส์ที่นางได้ถวายดินเหนียวแก่พระปัจเจกพุทธเจ้า ทำให้สรีระของนางมีความพิเศษสุดต่างจากหญิงทั่วไป เมื่อชายใดได้สัมผัสร่างกายของนางแล้ว จะเกิดความกระสันในกามารมณ์ เหมือนต้องมนต์สะกด จนไม่สามารถจะควบคุมตนได้ สมัยนั้นพระราชาผู้ครองกรุงพาราณสีทรงพระนามว่าภกะ ในราตรีหนึ่ง ท้าวเธอปลอมพระองค์เป็นเหมือนชาวบ้านทั่วไป เพื่อเสด็จตรวจดูความเป็นอยู่ของพสกนิกรของพระองค์ เสด็จไปตามลำดับถึงหมู่บ้านของนางปัญจปาปานั้น ฝ่ายนางกำลังวิ่งเล่นกับเพื่อนๆเด็กหญิงหมู่บ้านเดียวกันในความมืดสลัวนั้น นางไม่รู้ว่ามีคนนอกเข้ามาในหมู่บ้าน จึงได้จับพระหัตถ์ของพระราชาด้วยคิดว่าเป็นเพื่อนเล่น พระราชาประหนึ่งถูกสะกดด้วยรสสัมผัสทิพย์ รู้สึกพระวรกายซาบซ่านในสัมผัส ทรงเกิดความกำหนัดยินดีในรสสัมผัสนั้น ไม่อาจดำรงพระสติให้อยู่ในภาวะปกติได้ จึงตรัสถามด้วยพระสุรเสียงสั่นเครือว่า เธอเป็นลูกสาวใคร ของคนที่บ้านอยู่ใกล้ประตูเมือง นางตอบเรียบๆแบบชาวบ้าน เธอมีสามีหรือยัง ยังไม่มี นางตอบเรียบๆห้วนๆตามเดิม เมื่อทรงทราบว่านางยังไม่มีสามี จึงขอให้นางพาไปพบบิดามารดาที่บ้าน แล้วสู่ขอตกแต่งเป็นสามีภรรยาอยู่ร่วมหอกันในคืนนั้นเอง โดยที่บิดามารดานั้นไม่รู้เลยว่า ชายผู้มาเป็นลูกเขยรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร และตัวนางเองก็ไม่รู้เช่นกันว่าชายผู้มาเป็นสามีนั้นคือใคร ครั้นเวลาใกล้รุ่ง พระราชาก็เสด็จกลับเข้าพระราชนิเวศ และตั้งแต่นั้นมา ท้าวเธอก็ไม่ทรงปรารถนาแม้จะทอดพระเนตรนางสนมอื่นอีกเลย ถึงยามราตรีก็จะปลอมพระองค์เสด็จไปหานางทุกคืน ต่อมาบิดาของนางเป็นโรคลงแดง ยาที่จะรักษาโรคนี้ได้ก็คือ ข้าวปายาสที่ผสมด้วยนมสด น้ำผึ้ง และน้ำตาลกรวด เท่านั้นจึงจะรักษาได้ แต่ยาดังกล่าวนี้เป็นของราคาแพง ฐานะครอบครัวของนางหมดโอกาสที่จะได้ยามารักษาได้ มารดาของนางจึงถามนางว่า แน่ แม่ปัญจปาปา สามีของเจ้าพอจะหาข้าวปายาสมารักษาพ่อเจ้าได้หรือไม่ เมื่อสามีมาถึง นางจึงถามหายาดังกล่าว ซึ่งสามีก็บอกเธอว่า ยาชนิดนี้เป็นของคนใหญ่คนโต คนฐานะร่ำรวยจึงจะหายาชนิดนี้ได้ คนยากจนอย่างเราจะหาได้จากที่ไหน แต่เอาเถอะ เราจะลองพยายามหาดู ความจริงการที่พระราชาแอบเสด็จมาหานางทุกค่ำคืนนั้น เป็นความลำบาก ดังนั้นพระองค์จึงมีพระประสงค์จะนำนางเข้าไปอยู่ในพระราชนิเวศด้วย ทรงใคร่ครวญหาหนทางอยู่ เมื่อนางปรารภเหตุออกมาเช่นนั้น จึงคิดอุบายอันแยบยลที่จะมิให้บุคคลอื่นรู้ ดังนั้นวันรุ่งขึ้น เมื่อเสด็จกลับเข้าสู่พระราชนิเวศ จึงรับสั่งให้หุงข้าวปายาสด้วยเครื่องปรุงดังกล่าว แล้วแบ่งทำเป็นสองห่อ ทรงแอบใส่ปิ่นทองประดับแก้วมณีมีค่ามากไว้ห่อหนึ่ง ในราตรีนั้นท้าวเธอเสด็จไปยังบ้านของนางตามปกติ ส่งห่อข้าวปายาสให้นางแล้วกล่าวว่า น้องหญิง วันนี้เธอจงให้บิดาของเธอบริโภคข้าวปายาสห่อนี้ พรุ่งนี้จงให้บริโภคห่อนี้ นางทำตามที่เขาบอก บิดาของเธอหายจากโรคที่เป็นอยู่มีร่างกายแข็งแรงเหมือนเดิม พระราชายังคงเสด็จไปหานางยามราตรี และเสด็จกลับเมื่อใกล้รุ่งอรุณทุกวัน โดยไม่มีผู้ใดรู้หรือสงสัย รุ่งอรุณวันรุ่งขึ้น พระราชาเสด็จกลับพระราชนิเวศทรงพระพักตร์และพระวรกายประหนึ่งเพิ่งตื่นจากบรรทม แล้วรับสั่งข้าราชบริพารว่า ท่านทั้งหลายจงนำปิ่นมณีมาให้เรา ข้าราชบริพารเหล่านั้นรับพระบัญชาแล้ว ช่วยกันหาปิ่นมณีแต่ก็หาไม่พบ จึงกราบทูลว่า ขอเดชะ พวกข้าพระองค์ไม่เห็นปิ่นมณีนั้นพระเจ้าค่ะ ถ้าอย่างนั้นแสดงว่าจะต้องมีคนร้ายมาขโมยเอาไป ท่านทั้งหลายจงค้นหาให้ทั่วทั้งเมืองและนอกเมือง ตลอดจนบ้านเรือนทุกหลังจงค้นจนกว่าจะได้คืนมา พวกเจ้าพนักงานทั้งหลายพากันค้นหาเริ่มตั้งแต่ในพระราชวัง ออกไปนอกพระราชวังภายในกำแพงเมือง เมื่อไม่พบจึงออกค้นหาไปนอกเมืองบ้านทุกหลัง จนกระทั่งมาพบที่บ้านของนางปัญจปาปา เจ้าพนักงานจึงจับบิดามารดาของนางเพื่อนำไปถวายพระราชาให้ทรงสอบสวน เมื่อบิดามารดาของนางบอกกับพนักงานว่ามิได้เป็นคนขโมย แต่ว่าลูกเขยเป็นคนนำข้าวปายาสมาให้ และปิ่นมณีก็อยู่ในห่อข้าวนั้น เมื่อถูกถามว่าลูกเขยของท่านเป็นใคร อยู่ที่ไหน ก็ไม่สามารถจะบอกได้ เพราะตั้งแต่มาเป็นลูกเขยก็ไม่เคยเห็นหน้าและสนทนากันเลย จึงบอกไปว่าลูกสาวของตนจะสามารถบอกได้ว่าเขาเป็นใคร เจ้าพนักงานได้ฟังดังนั้นจึงไปสอบถามนางปัญจปาปาว่า น้องหญิง สามีของเจ้าคือใคร นาย ดิฉันไม่รู้ว่าเขาชื่ออะไร รูปร่างหน้าตาเขาเป็นอย่างไรก็ไม่รู้ เพราะเขามาเวลามืดค่ำ แล้วเขาก็กลับไปก่อนรุ่งสว่าง จึงไม่เคยเห็นหน้าเขา แต่ดิฉันสามารถรู้จักเขาด้วยการสัมผัสมือ โดยไม่ต้องเห็นตัว เจ้าพนักงานกราบทูลพระราชาตามที่นางบอกนั้น พระราชาทำประหนึ่งว่าไม่ทราบเรื่องดังกล่าวเลย จึงรับสั่งเจ้าพนักงานทั้งหลายว่า ถ้าเช่นนั้นท่านทั้งหลายจงจัดทำโรงประรำพิธี พระลานหลวง นำหญิงนั้นมาแล้วให้นั่งอยู่ภายในม่าน เจาะช่องไว้พอให้มือลอดเข้าไปได้ เราจะให้หญิงคนนั้นจับขโมยด้วยการสัมผัสมือ ครั้นเตรียมการเรียบร้อยแล้ว รับสั่งให้บุรุษชาวพระนครทั้งหมด มาประชุมกันที่บริเวณพระลานหลวง แล้วให้ทุกคนสอดมือเข้าไปในม่าน เพื่อให้นางปัญจปาปาจับมือพิสูจน์หาเป็นคนขโมยหรือไม่ บุรุษทุกคนที่สอดมือเข้าไปนางจะตอบว่าผู้นี้ไม่ใช่ บุรุษทั้งหลายที่ได้สัมผัสมือนางแล้วต่างรู้สึกซาบซ่านไปทั่วกาย เหมือนได้รับรสสัมผัสอันเป็นทิพย์สุดวิเศษ ไม่สามารถจะออกจากที่นั้นไปได้ ปรารถนาจะสัมผัสให้นานๆ และต่างก็ถูกตัณหาความกำหนัดยินดีครอบงำ จนสติสัมปชัญญะไม่อยู่กับตัวเป็นประหนึ่งคนบ้า คลั่งไคล้อยากจะได้นาง พากันคิดและพูดกันว่า ถ้าเราจะต้องจ่ายค่าสินไหมสักเท่าใดก็ตาม เพื่อให้ได้หญิงนี้มา เราก็ยินดีจ่ายให้ทั้งสิ้น หรือจะให้เราเป็นทาสรับใช้นางก็ยินยอมทุกอย่าง ขอเพียงให้ได้นางมาร่วมหอเท่านั้น แม้แต่บรรดาอุปราชและอำมาตย์เสนาบดีทั้งหลาย ต่างก็คลั่งไคล้ในรสสัมผัสของนางไม่ต่างกัน เมื่อบุรุษชาวเมืองทั้งหมดทดลองให้นางจับมือแล้ว นางบอกว่าไม่ใช่ชายคนนั้นสักคน จึงเหลือแต่พระราชาเพียงพระองค์เดียว ซึ่งจะต้องให้นางพิสูจน์ด้วย เมื่อท้าวเธอสอดพระหัตถ์เข้าไปให้นางสัมผัส นางตะโกนลั่นออกมาว่า เราจับขโมยได้แล้ว เราจับขโมยได้แล้ว เมื่อเหตุการณ์ปรากฏเช่นนั้น พระราชาจึงตรัสบอกความจริงแก่พระประยุรญาติและข้าราชบริพารทั้งหลาย ทรงอภิเษกนางแต่งตั้งเป็นอัครมเหสี พระราชทานอิสริยยศแก่มารดาบิดาของนางตามสมควร และตั้งแต่วันนั้นพระองค์ก็ไม่ทรงเหลียวแลไม่สนพระทัยในพระสนมอื่นอีกเลย ทำให้พระสนมเหล่านั้นพากันโกรธ และคอยหาช่องทางจับผิดกล่าวโทษเพื่อกำจัดนางปัญจปาปาตลอดเวลา ต่อมาพระนางสุบินนิมิตเป็นลางบอกเหตุว่า พระนางจะได้เป็นพระอัครมเหสีของพระราชาสองพระองค์พร้อมกัน พระนางได้ทูลเล่าสุบินนิมิตนั้นให้พระสวามีฟัง ท้าวเธอรับสั่งให้โหราจารย์เข้าเฝ้าทรงเล่าสุบินนิมิตของนางให้ฟัง และรับสั่งให้ทำนายสุบินนิมิตนั้น พวกนางสนมทั้งหลายได้ช่องโอกาส จึงให้สินบนแก่โหราจารย์เหล่านั้น แล้วแนะให้ทำนายใส่ร้ายพระเทวีขั้นรุนแรง พวกโหราจารย์รับสินบนมาแล้วจึงปฏิบัติตามโดยกราบทูลพระราชาว่า ขอเดชะ ข้าแต่มหาราชเจ้า ข้อที่พระเทวีทรงสุบินนิมิตว่าได้ประทับนั่งเหนือคอช้างเผือกนั้นเป็นนิมิตลางร้ายว่าพระองค์จะถึงกาลสวรรคตในอีกไม่นาน และอีกข้อหนึ่งที่พระเทวีทรงสุบินนิมิตว่าประทับเหนือคอช้างแล้วทรงลูบคลำดวงจันทร์นั้น เป็นนิมิตลางร้ายแห่งการนำมาซึ่งพระราชาผู้เป็นปัจจามิตรต่อพระองค์ พระราชาทรงสดับแล้วตกพระทัยกลัวจึงตรัสถามว่าจะมีวิธีแก้ไขไหม โหราจารย์ทั้งหลายกราบทูลแนะว่า ขอเดชะข้าแต่มหาราชเจ้า การจะปลงพระชนม์พระเทวีเสียเลยนั้นย่อมไม่ควร แต่ควรให้พระนางประทับในเรือแล้วปล่อยให้ลอยไปตามสายน้ำจะดีกว่าพะยะค่ะ พระราชาแม้จะทรงสิเนหารักใคร่ แต่ความรักอื่นใดก็ไม่เท่ากับรักตนเอง จึงตัดสินพระทัยยอมเสียสละ รับสั่งให้ตกแต่งพระวรกายพระเทวีด้วยเครื่องประดับอันสมควร จัดพระกยาหารพร้อมสรรพ แล้วก็จับพระนางลงเรือปล่อยไปตามกระแสน้ำครั้งนั้นพระราชาพระองค์หนึ่งพระนามว่าทีปาวาริกะ ทรงครองนครถัดไปใกล้สายน้ำ ทรงสำราญพระทัยด้วยการสรงน้ำอยู่ทางใต้ ทอดพระเนตรเห็นเรือลอยมาอย่างไร้คนคุม เมื่อเสด็จเข้าไปใกล้เห็นนางก็สะดุ้งตกพระทัย เพราะว่านางรูปร่างหน้าตาพิกลพิการน่าเกลียดน่ากลัวเหมือนปีศาจคลุกฝุ่น จึงตรัสถามว่า รูปร่างหน้าตาเจ้าน่าเกลียดน่ากลัวเช่นนี้เจ้ามีนามว่าไกร พระนางทรงแย้มแล้วกราบทูลว่า หม่อมฉันชื่อว่าปัญจปาปา เป็นมเหสีของพระเจ้าภักกะ แล้วพระนางทรงเล่าเรื่องของตนให้ฟัง ความจริงเรื่องของพระนางปัญจปาปาเป็นที่ทราบกันทั่วชมพูทวีปอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อนางกราบทูลว่าชื่อปัญจปาปา พระเจ้าทีปาวาริกะก็ทรงทราบเรื่องทันทีเมื่อพระองค์ทรงเอื้อมพระหัตถ์ไปสัมผัสร่างของนาง เพียงสัมผัสแรกก็สะดุ้งพระทัย รสสัมผัสได้แผ่ซ่านทั่วพระสรีระเหมือนกับบุรุษอื่นๆที่สัมผัสนาง กามตัณหาความกำหนัดยินดีในกามคุณก็เกิดขึ้น ทรงลืมทุกสิ่งอย่างรับสั่งให้เชิญนางเข้าสู่พระราชวัง ต่อจากนั้นได้จัดพิธีอภิเษกสมรสสถาปนานางในตำแหน่งพระอัครมเหสี ท้าวเธอก็ทรงมัวเมายินดีด้วยกามเสวนกิจ ไม่คิดถึงพระสนมอื่นๆเลย ฝ่ายพระเจ้าพระกะ แม้จะรับสั่งให้เนรเทศนางออกไปแล้ว แต่ในพระทัยตัดนางไม่ขาด เฝ้าแต่คิดคำนึงถึงนางไม่เว้นวาย แม้จะมีพระสนมผู้เลอโฉมทั้งหลายมาคอยปรนนิบัติด้วยอิทธิมายาต่างๆ ก็ไม่สามารถทำให้ท้าวเธอลืมรสสัมผัสของนาง ที่ไม่มีหญิงใดเสมอเหมือนได้ เมื่อทรงทราบว่าตกไปอยู่ในครอบครองของพระเจ้าทีปาวาริกะ ความหึงหวงจึงเกิดขึ้น พระองค์ดำริว่า เราจะไม่ให้นางปัญจปาปาแก่พระราชาทีปาวาริกะนั้น เราจะไปยึดนางคืนมา ครั้นทรงดำริแล้วรับสั่งระดมพลพร้อมสรรพ แล้วกรีธาทัพเข้าประชิดติดพรมแดนเมืองของพระเจ้าทีปาวาริกะ ส่งราชสารถามไปว่า ท่านทีปาวาริกะ ท่านจะยกนางปัญจปาปาคืนให้แก่เราหรือจะทำสงคราม พระเจ้าทีปาวาริกะได้รับทราบแล้วเสด็จขึ้นประทับบนป้อมกำแพงเมืองตรัสตอบไปว่า ท่านพระกะ นางถูกท่านทิ้งปล่อยลอยน้ำอย่างไม่มีเยื่อใยแล้ว เมื่อเรารับนางมาชุบเลี้ยง ย่อมเป็นสิทธิ์ของเราโดยชอบธรรม ท่านไม่มีสิทธิ์อะไรจะมาอ้างได้อีก การโต้เถียงรุนแรงขึ้นตามลำดับเกือบจะปะทะกันด้วยกำลัง พวกอำมาตย์ของพระราชาทั้งสองฝ่ายปรึกษากันว่า การที่จะให้พระราชาทั้งสองพระองค์เกณฑ์กำลังไพร่พลเข้าประหัตประหารกัน เพื่อแย่งชิงสตรีเพศนั้นเป็นเรื่องน่าละอาย ไพร่พลจะล้มตายโดยใช่เหตุ ถ้ากระไรพวกเราควรกราบทูลทั้งสองพระองค์ให้สงบศึกด้วยการเจรจาเถิด อำมาตย์ทั้งสองฝ่ายปรึกษากันแล้วแยกกันเข้าเฝ้าพระราชาของตน กราบทูลเหตุผลให้ทรงฟัง พระราชาทั้งสองทรงเห็นพ้องด้วย การตกลงกันว่าพระนางปัญจปาปาตกเป็นมเหสีของพระราชาทั้งสอง ผลัดเปลี่ยนวาระฝ่ายละหนึ่งสัปดาห์ คือแต่ละฝ่ายสร้างพระตำหนักที่พรมแดนทั้งสองเมือง พระนางประทับอยู่ในตำหนักของพระเจ้าพระกะก่อนเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์ จากนั้นจึงเสด็จไปประทับที่ตำหนักของพระเจ้าทีปาวาริกะอีกหนึ่งสัปดาห์ สลับกันไปตามวาระอย่างนี้ ได้ชื่อว่าพระนางเป็นมเหสีสนองตัณหาของพระราชาสองพระองค์ในเวลาเดียวกันด้วยประการฉะนี้ โกทะโนทุพพันโนโหติ คนมักโกรธย่อมมีผิวพรรณไม่งาม